มาต่อ Ep สี่ กันค่ะ เอ่ม งั้นทุกคนเล่นกับสัตว์ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยว เอ่ออันนี้ครูสั่งของมาให้เลยนะ อืม อันที่เป็นยีราฟอะให้น้องแมวเล่นด้วยกันหรือว่าน้องหมาเล่นด้วยกันนะ ถ้าน้องถ้าน้องเขานอนนะให้น้องเขานอนไปเลยนะ อืมโอเคค่ะครู ไป ตุนมันแย่งที่ฉันนอนและเพราะฉันนอนตรงนี้ได้ อย่างนี้อันนี้มันก็สบายกันนะเนี่ย คุณหนูจะนอนตรงไหนก็ได้เนี่ย จะบ้าเหรอ อืมเฮ้ยเฮ้ยน้องแมวฉันลงไปเรื่อยแล้วกูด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  เฮ้ยงั้น เฮ้ย งั้นเดี๋ยวเรา งั้นเดี๋ยวเราขอไปเลือกของก่อนนะ อ่างั้นเราเอา อันนี้ละกันน่ารักดี ต่อไปก็อาหารใช่ไหม อาหารอันนี้ไม่ใช่อาหาร อันนี้ใช่ไหมจ๊ะ ใช่ครับ อ่าแล้วก็ของน้องหมา อันนี้ อันนี้ อืม ก็อันนี้ ของผมน่าจะหมดแล้วนะครับ ยังไม่หมดจ้า ทำไมคุณเขาทำไมคุณต้องพูดจับด้วย เอางั้นเอาของน้องหมาไว้ตรงนี้แล้วกัน เอ๊ะ เฮ้ย มากินเร็ว ถ่ายก่อน นี่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราให้ สัตว์ประจำตัวของเรานะ กินข้าวกัน คุณน้องน่ารักมากเลยทุกคน บ๊ายบายนะ เฮ้ย ไปไปสักที เอาลงดีกว่า โอ้ย ใช่ ลงตรงนั้นแหละ อืม พิมพ์แป๊บเออโอ้ยสักที อืม งั้นฉันคิดว่าสัตว์เลี้ยงของฉันอะมันต้องนอนอยู่ที่ไหนสักแห่งแหละ เออ ก็จริงนะ ที่นอนสำหรับนกแก้วอะมันก็มีอยู่นะ แต่ว่าฉันคิดว่าอืม ที่เนี่ยมันแปลกๆนะ เออ ก็จริงนะฉันคิดว่ามันที่นี่มันแปลกๆ ที่นี่มันดูแปลกๆจริงอะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเรามาเข้าค่ายอะ เออจริง เดี๋ยวเรารีบจัดของแล้วก็รีบอืมไปเอาของกัน เพราะว่า แล้วเราปล่อยให้น้องแมวของเธอ อืมแล้วเราปล่อยให้น้องแมวของ เธอมาเล่นกับของฉันไหมล่ะ เออ ก็ได้นะ แต่ว่าระวังมันข่วนกันแล้วก็กินกันด้วยล่ะ โอเค อันนี้นะหนูอยู่กับพี่เขาก่อน ไปไปเอาของกัน อืม นี่จ้า นี่ฉันเอามาให้ ขอบคุณจ้า ไปจัด เร็ว จัดไว้ตรงนี้แล้วกัน อืม เมื่อกี้ฉันจับผิดตัวนะ แต่ที่จริงของฉันเป็นหนูแฮปเตอร์เมษาฝากฉันไว้น่ะ อ๋อ จริงเหรอ อันนั้นน่าจะของเมษานะ ฉันก็ไม่รู้ โอเคได้ อืม อันนี้ใช่ไหมของเมษา ใช่แล้ว มา เข้าใจสัตว์เลี้ยงผิดซะละ โอเคนอนสักที เร็วมาเอาให้ฉันต่อ อืม อันนี้ อันนี้จ้าเอาไปจ้า อืม เอาไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวน้องเขาน่าจะไปแย่งกันนอนใช่ไหม น่ารักอ่ะ เออ ไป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 รีบจัดเร็ว ณ ตอนกลางคืน อันนี้จะนักเรียนตอนนี้ก็มืดเลยเนาะ อันนี้น่าจะประมาณหนึ่งทุ่มนะจ๊ะ เดี๋ยวครูให้นักเรียนไปอาบน้ำนะจ๊ะ แล้วก็คืนนี้เราจะนอนประมาณน่าจะสี่ทุ่มนะจ๊ะ เพราะว่าอันนี้น่าจะนอนดึกไปหน่อยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยววันนี้ครูน่าจะเลทให้นักเรียนนิดหน่อยนะ ถ้านักเรียนง่วงนักเรียนก็ เลยนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้น่าจะเอ่อ ไอ้นั่นหน่อยนะ เพราะว่าถ้านักเรียนง่วงนักเรียนก็หลับไปเลยนะ อ่ะ รีบไปเตรียมชุดเตรียมเสื้อผ้า แล้วก็ไปอาบน้ำกันนะอันนะเฮ้ยเด็กเร็วซะเหลือเกินนะเด็กๆเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวครูพาไปห้องอาบน้ำนะจ๊ะ ตามครูมาเลยจ้า นะตอนไปห้องอาบน้ำ นี่ใช่คุณครูที่อยู่ที่นี่จริงปะเนี่ย อ่า นักเรียนนะจ๊ะ อ่า มีครูคนหนึ่งพานักเรียนมาใช่ไหมจ๊ะ ใช่ค่ะ อ่ะ อืม เดี๋ยวครูจะให้ เอ่ม เด็กผู้ชายอาบก่อนนะ เพราะเด็กผู้ชายอ่ะ อืม มีน้อยกว่าเด็กผู้หญิงนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวครูให้เด็กผู้ชายไปอาบก่อนนะจ๊ะ อืม เอารีบไปดีกว่า เดี๋ยวห้องน้ำมันจะไอ้นั่น โอ้ ห้องน้ำ โคตรเน่าอ่ะ เฮ้ย ห้องน้ำมันโคตรเน่าเลย ฉันบอกแกใช่ไหม ห้ามพูดคำหยาบแม้แต่คำเดียว เออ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 ไม่พูดก็ไม่พูดก็ได้วะ รีบอาบดีกว่าอารมณ์เสีย ได้แล้ว เออเสร็จแล้ว อืม ล้างมือหน่อยละกัน อืมเช็ด อืม เปลี่ยนชุดเลยแล้วกัน อืมอย่าลืมหวีผมด้วยนะ อย่าลืมหวีแม้แต่นิดเดียว ถ้าลืมหวีนี่คือเรื่องใหญ่ฉันเลยเนี่ย ก็เรื่องใหญ่เนี่ยต้องมี อ่าเสร็จแล้วไปดีกว่า มาจ้าสาวๆอืม เฮ้ยอาบเสร็จแล้ว อืม ใส่เสื้อผ้าเลยดีกว่า ใส่สิเฮ้ย เรา เสร็จแล้ว เด็กผู้หญิงตอนอาบเสร็จอาเมษารีบเป่าได้ไหมได้อะ ไอ้หน้าเดี๋ยว ไอ้หน้าเร็วๆอาฉันเป่าด้วยนะผมฉันยังไม่แห้งอ่ะ อันนี้แกที่เป่าต่อเร็วๆเดี๋ยวครูเขารอนานเฮ้ย อาบเสร็จกันสักที อันนี้ อันนี้เรื่องของเธอกับเมษาสิ เอามันฉันรับผิดชอบเอง ไป มาจากนี้ อืม ตรงนี้แหละอืมตรงนี้ขอเกิน อืม เอ่อตอนกลับอ่ะตอนนี้ก็อาบน้ำเสร็จแล้วแล้ว แล้วก็เอ่อคุณครูจะให้นักเรียนไปนอนเลยนะจ๊ะ อ่ะคุณครูมีกฎมาให้เนาะ อันนี้ ถ้าใครได้ยินเสียงใครเรียกห้ามออกมา แต่ถ้าเขาบอกว่าไปกินขนมกันเถอะห้ามออกมานะจ๊ะ แล้วก็ ถ้าจะไปเข้าห้องน้ำอ่ะต้องไปกับเพื่อนนะจ๊ะห้ามไปคนเดียวไม่ได้ค่ะ ครูไปแล้ว ขอ ได้เวลาดอกเด็กๆแล้วสินะ พวกแกอยู่ไหนกันจ๊ะเด็กดี จ้า นิว นิวมีของกินอร่อยอร่อย มาให้ อะไรอ่ะ ครูมีของอร่อยมาให้นะจ๊ะ ของอร่อยอย่างนั้นเหรอ อยากกินจังหนูไปค่ะ เฮ้ยนิวแกจะไปดิ แต่จริงๆฉันจะรอแหละ ฉันจะไม่ให้แกไปไหนเด็ดขาดตอนนี้ก็ติดอยู่กับฉันแล้วล่ะไอ้เด็กโง่ ค่ะช่วยหนูด้วยค่ะ ช่วยหนูด้วยค่ะ เฮ้ยใครอะไปนะอย่ามายุ่งกับสาวๆของผม แค่ไม่ได้ ไม่ได้เราจะไปอยู่ที่นี่เหมือนกับเพื่อนสาวเธอเนี่ย ฮะผมผมเดินออกไปไหนไม่ได้เลย เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไร ไปเร็วมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย เอาถอดไว้ก่อนแล้วกัน อะไรเนี่ยเกิดเรื่องอะไรขึ้น เฮ้ยทำไม พวกแกออกไปไหนไม่ได้แล้วล่ะ ไอ้สองตัวสุดท้าย เออออกไปไหนไม่ได้ แล้ว เฮ้ยนักเรียนหายไปไหนหมด ฮะ เดี๋ยวนะ นักเรียน นักเรียนหายไปไหนหมด เดี๋ยวนะ เราจะตรวจสอบก่อน ออกเอา ออกไป แกออกไปเลยนะไอ้วิญญาณชั่ว เฮ้ย หนีก่อนณเช้าวันต่อมา ณเช้าวันต่อมา โอ้ จะมันเป็นแค่ความฝันสินะ ตอนนักเรียนตื่นกันหมด นักเรียนตื่นกันหมดแล้ว ครูคะเมื่อคืนหนูเจอเรื่องแปลกๆด้วยค่ะมีคนนึงมาเรียกหนู แล้วทีนี้ แล้วทีนี้นิวเขาก็เลยออกไปค่ะตอนแรกหนูก็จะเปิดหน้าต่างออกไปดูแต่หนูไม่เห็นนะคะ เจอแต่นิวเดินไปหาเขา แล้วบอกว่าอยากไปด้วยค่ะ อ๋อเรื่องนั้นเหรอ มันก็เป็นจริงเลยนะทุกคนที่มาที่นี่ก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละ แต่ครูอะเป็น คนที่ เอ่อไล่ผีเก่งแล้วก็เอ่อไม่นี่เก่งด้วยจ้ะครูมีพาร์ทเต็มรถเลย เดี๋ยวครูจะ เดี๋ยวถ้าครูมีเวลาแบ่งครูจะแบ่งให้นักเรียนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับ เอวาซาอีกแล้วเนาะ อันนี้ทำไมพี่ไม่เอาตัวอวตารพี่มาทำ อืม รู้ไหมว่าทำไมพี่ต้องกล่าวสวัสดีครั้งสุดท้ายเพราะว่ามันไม่มี การกล่าวสวัสดีเลยนะทุกคน อันนี้นะเป็น Ep สี่ คือ Ep สุดท้ายแล้วแหละ อ่ะ ครั้งนี้เราจะจบแบบ happy ending ก็คือคุณครูอะบอกนักบอกกับนักเรียนแล้วนะว่า มันอาจจะเป็นแค่เรื่องความฝันหรือเรื่องความเป็นจริงนะคนที่มาที่นี่ อ่ะงั้นเราขอกลับบ๊ายบายทุกคนในตอนนี้ก่อนนะ เพราะว่าเอ่มจะไปทำงานต่อ จะไปลงคลิปต่อด้วย จะไปลงคลิปต่อด้วยบ๊ายบายนะทุกคน